สมณพราหมณสูตร เรื่อง ระหว่างกำหนดรู้กับรู้ทั่วถึงปฏิจจสมุปบาท สมณพราหมณสูตรนี้มีสองพระสูตรรวมกันคือ ปัทมสมณพราหมณสูตรและทุติยสมณพราหมณสูตร ทั้งสองพระสูตรเกิดขึ้นที่วัดเชตวัน พระพุทธองค์ตรัสสอนภิกษุทั้งหลายด้วยเรื่องปฏิจจสมุปบาท ในปัทมสมณพราหมณสูตร พระพุทธองค์ตรัสว่า สมณะ หรือพราหมณ์ที่ไม่ได้กำหนดรู้ปฏิจจสมุปบาทแต่ละอย่างว่าคืออะไร เกิดอย่างไร ดับอย่างไร และจะทำให้ดับได้อย่างไร หาใช่สมณะในหมู่สมณะไม่ หรือหาใช่พราหมณ์ในหมู่พราหมณ์ไม่ ทั้งไม่อาจจะทำให้แจ้งซึ่งประโยชน์แห่งความเป็นสมณะ หรือประโยชน์แห่งความเป็นพราหมณ์ด้วยปัญญาตรัสรู้ในปัจจุบันด้วย ส่วนผู้ที่ได้กำหนดรู้ตรัสโดยในตรงกันข้าม ในทุติยสมณพราหมณสูตร พระพุทธองค์ตรัสถึงสมณพราหมณ์ผู้ไม่รู้ทั่วถึงในปฏิจจสมุปบาทแต่ละอย่างว่าคืออะไร เกิดอย่างไร ดับอย่างไร และจะทำให้ดับได้อย่างไร ย่อมเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะล่วงพ้นชราและมรณะเป็นต้นได้ สำหรับผู้ที่รู้ทั่วถึงตรัสโดยในตรงกันข้าม หมายความว่าสมณะหรือพราหมณ์ที่แท้จริง ต้องมีการพิจารณา หรือกำหนดรู้ในปฏิจจสมุปบาท จึงจะได้ประโยชน์แห่งความเป็นสมณะหรือพราหมณ์ และถ้าจะเอาชนะปัจจัยแห่งทุกข์ได้ ก็จะต้องรู้อย่างแจ่มแจ้งในปัจจัยแห่งทุกข์นั้นๆ ทั้งการกำหนดรู้และการรู้อย่างแจ่มแจ้งในปฏิจจสมุปบาท ต้องรู้ตามแนวทางแห่งอริยสัจ จบ ทัสสพลวรรคสิบพระสูตร